ปิดท้ายที่กมลวรรณ ยอดเพ็ชรคว้าแชมป์เทนนิสเยาวชนนานาชาติครับ เทนนิสเยาวชนนานาชาติ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour Junior เจ หกสิบ นนทบุรีนะครับ รายการ Thailand World Junior เก็บคะแนนเยาวชนโลกที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี หญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศกมลวรรณ ยอดเพ็ชรมือหนึ่งของรายการเจอกับพิมดาทองคำมือสี่ของรายการ และเป็นกมลวรรณนะครับเอาชนะไป หกศูนย์ หกหนึ่ง ครับได้ครองแชมป์หญิงเดี่ยวเป็นแชมป์ ไอ ที เอฟ Junior รายการที่สองต่อจากครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็รับคะแนนสะสมอันดับเยาวชนโลก หกสิบ คะแนนพิมมาดาก็ได้รับไป สามสิบหก คะแนนครับ ส่วนชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศเป็นจารุสรมือสามของรายการแพ้กับมาก้าคิรวอชเชคอฟมือหนึ่งของรายการจากรัสเซียหนึ่งต่อสองเซตทำให้เป็นนั้นได้รองแชมป์ครับรับคะแนนสะสมเยาวชนโลก สามสิบหก คะแนนขณะที่คริวอชเชคอฟ เป็นแชมป์ ไอ ที เอฟ Junior รายการที่สามก็ได้ไป หกสิบ คะแนนครับสำหรับเทนนิสเยาวชนนานาชาติ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour Junior เจ หกสิบ รายการต่อไป แอล ที เอ ที ไอ ที เอฟ Junior Championship ก็จะมีขึ้นที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีรอบ main draw นั้นจะเริ่ม ในระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงสี่
ลิ
พฤศจิกายนนี้ครับ
ฮาชิโมโตะ พัชรศรีเดือน ฮาชิโมโตะ บาราเซีย